สวัสดีครับผมเดี๋ยวอัปเดตท่อรถเสี่ยเบียร์กันหน่อยโอ้ นี่ เอาล้นๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ล้นๆเลยไม่ โอ้น่าจะวางไว้ข้างในอีก นี่ สวัสดีครับช่างต้น
สวัสดีครับผม
ได้สูตรยัง
ได้แล้วครับ
นี่ไล่เชื่อมเต็มอยู่เหรอ
ใช่ครับ
เสียงจะเป็นยังไงครับรอติดตามได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าแป้นครับวงกลม นี่ครับ เอาไว้แบบถอดได้นะครับจับน็อตถอดได้ นี่ครับ โอ้คันนี้ ผมลืมมันเป็นปั๊มสายครับเป็น P11 3 ยี่นะครับไม่ใช่คอมมอนเร็วนะครับ ต้องลั่นแน่นอนครับรอชมครับ สูตรวน ไปดูช่างต่อทำอะไร โอ้ ทำอะไรช่างต่อ
ครับเป็นโท
ตัดเป็นท่อ โอ้ตัดมา โอ้ โอ้นี่จะได้ฟังเสียงไหมเนาะช่างต่อ ฮะ ได้แล้วยังไงต้องได้ นอนเฝ้าเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกดดันช่างต้นหน่อยทำโอหน่อย ต้องได้ลั่นนะวันนี้ โอ้ลายขัดเงาด้วย นี่8 นิ้วมันเล็กไปครับจัด10 นิ้วยาวๆเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวขัดเงาก่อนครับ ไขประวาน โอ้โหงานนี้ช่าง ใช้ไฟฉายแล้วครับ มืดเรียบร้อย นี่ครับ เตรียมสปอตไลท์แล้วครับ งานเร่งงานเร่ง งานเร่งคือเร่งงานวะเนี่ย นี่ หน้าหนาวมันก็จะค่ำเร็วมากครับตอนนี้แค่6 โมงเย็นนะครับมืดแล้ว ไหนดูทรงหน่อยครับ มันเป็นยังไงแบบนี้นะ
ครับ พื้นที่จำกัด
พื้นที่จำกัด ใจก็อยากฟังเสียงแล้วเนี่ย
ต้องวางไอ้ ปั่นดัน
นี่ ตอนนี้ช่างก็ทำสีครับเก็บสี รอยเชื่อม แป้นนะครับ ใกล้จะได้ประกอบแล้ว นี่ เงาตาแตกเลยครับ
ประการนี้
อ๋อจุดนี้คือช่างจะเชื่อมติดกันเลยนะครับ มันต้องใส่ไส้เกลียวไหมช่าง
ไม่ใส่
ไม่ต้องใส่หรอ วางข้างบนก่อน10 นิ้วครับ 6,000 นี่ตอนนี้ช่าง ไล่ประกอบแล้วครับโอ้โหโคตรต่ำเลย เดี๋ยวจะใส่แป้นตรงนี้ด้วยอันหนึ่งนะครับ โอ้โหต่ำจัดเลยดู ก็จะประมาณนี้นะครับ เท่ากับบังโคลนพอดีนะครับ ก็เอา กันหมามาเทียบดูนะครับก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับ ท่อจะอยู่ใต้กันหมานะครับก็ ประมาณนี้เดี๋ยว เราจะ เชื่อมประกับก่อนนะครับ นี่
กินเลย กินเลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงกันหน่อยนะครับ ยังเหลือจับท่ออีกนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับแค่ลองฟังเสียงก่อน โอ้ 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 ไม่ธรรมดาลั่นอยู่เด้
ผู้ใหญ่
ฮะ ลั่นอยู่ โอ้ แต่ไม่ได้ตีกรวยมันจะไม่หอนครับ เบิ้ลหน่อยช่าง ต้น ประมาณนี้ครับผม ถือว่าปาร์ตอยู่นะ